สวัสดีครับผมวันนี้ก็ โอ้ ชื่ออะไรครับ เจียวปลาครับผมเจียวปลาวันนี้นี่ครับผมปลา เนื้อปลาครับผม ใส่เนื้อปลาลงไปเลยครับผม เจียวปลากินกับมันทอดไข่มื้อแลงนี่ครับผม ปลาใน บลใบเอามาให้ครับผม ปลา บ้านเฮานี่คันว่าปลาในนี่ก้างครับผมแต่ว่าปลานี่บ่มีก้างก้างงามนะครับผม ผมก็แปลกใจอยู่คือกันคือบ่มี แสดงว่า เป็น ผสม ดัดแปลง แนวใดครับผม มันเลยบ่มีก้างใส่พริกผงนะครับผม คาดตะเว้าครับผม แปลกใจอยู่คือกันครับผม คันว่าปลาในบ้านเฮาโอ้ยก้างงามนะครับผมอันนี้บ่มีครับผม ผงนัวครับผมผงนัว เสียบคือเก่าแล้วครับผม ตำครับผมบาดนี้ เจียวใส่น้ำปลาร้าซื่อนี่แหละครับผม มีแต่ว่ามีบ่หลายครับผม บ้านเฮานี่อู้ ปลากระสูบปลานี่ครับผมมันเป็นชนิดเดียวกันนี่แหละครับผม ก้างบ่ต้องพูดถึง แต่ว่านี่บ่มีครับผม หอมครับผมหอม หอมใบบ่มีครับผม ใส่หอมหัวใหญ่แทนครับผม ตำใส่กับเนื้อปลาเลยครับผม ซอยๆก่อนครับผม แล้วก็สิเติมน้ำปลาร้าลงไปครับผม หน้า ใกล้สิเข้าหน้า ฮ้อนแล้วครับผม <coughs> ใกล้สิได้ปลูก ผักกินแล้วครับผม ครับผมใส่ลงไปเลยครับผม ง่ายๆครับผม อยากหยังก็เฮ็ดกินเองแล้วครับผมมาเฮ็ดงานต่างบ้านต่างเมืองครับผม ตำครับผมบัดนี้ หอมหอมครับผมหอม หอมมากๆเพราะว่าบ่เผ็ดปานใดต้องเพิ่มพริกลงไปอีก หยุดไว้ก่อนครับผม น้ำปลาร้ามาแล้วครับผมบาดนี้นี่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม น้ำข้นดีให้ครับผม เจียวปลาครับผม ใส่หลายๆ ต้องซิมครับผม แซ่บแน่นอน ครับผมเทเลยครับผม ง่ายครับผมง่ายๆ นี่ครับผม น่ากินมากครับผม ชิมมือก่อนครับผม อืม แซ่บครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้แล้วครับผม สวัสดีครับ